สิบสี่ พฤษภาคมนี้เวลา ห้าโมงเย็นเรามีนัดกัน หลังปิดหีบอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่หน้าหน่วยหรืออยู่หน้าจอ ก็มามีส่วนร่วมจับตาการนับคะแนนแล้วก็รายงานผลเลือกตั้ง หกสิบหก ได้วันนี้จะมาสอนการรายงานผลคะแนนเลือกตั้ง หกสิบหก ในเว็บไซต์ Vote หกสิบสอง โดยละเอียด
ง่ายๆแค่ทำสามสิ่งนี้ให้ครบ ได้แก่ ถ่าย อัพ กรอก
สมมติว่านี่คือวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม เดินเข้าไปที่หน้าหน่วยแล้วก็ถ่ายรูปป้ายไวนิลหน้าหน่วยมา ถ่ายให้เห็นเลขหน่วยเลือกตั้งชัดเจน
ถ่ายรูปกระดานคะแนนที่นับเสร็จแล้วทั้งแบบสสแบ่งเขตและแบบสสบัญชีรายชื่อ
สมมุติหน่วยเลือกตั้งนั้นมีกระดานคะแนนทั้งหมด แปด แผ่นก็ถ่ายให้ครบ แปด แผ่นเลย
แนะนำว่าถ่ายให้ครบทุกแผ่นก่อนแล้วค่อยมาอัปโหลดนะ
ถ่ายรูปใบรวมคะแนน เอ สี่ ทั้งแบบสสแบ่งเขตและสสบัญชีรายชื่อ หลังจากนั้นเข้ามารายงานคะแนนได้ที่เว็บไซต์ Vote หกสิบสอง
พอกดเข้ามาก็จะเจอกับแบนเนอร์ด้านบนแบบนี้ แล้วก็กดตรงคำว่าอัปโหลดรูป
เลือกหน่วยที่ต้องการรายงานคะแนนตั้งแต่จังหวัดเขต แขวงเขตเลือกตั้งแล้วก็หน่วยเลือกตั้ง ที่หน้าเว็บไซต์จะย้ำเตือนอีกครั้งว่าต้องใส่รูปอะไรบ้างมั่นใจสามารถกดดูภาพตัวอย่างในเว็บไซต์ได้อีกครั้งก่อนอัปโหลด
หากไม่มั่นใจ ชัวร์และมั่นใจก็มาอัปโหลดภาพกันได้เลย
กดที่ไอคอนกล้องถ่ายรูปเพื่อเลือกรูปที่จะอัปโหลดลงไป ที่สำคัญอย่าลืมกดอัปโหลดภาพให้ตรงกับประเภทหัวข้อด้วย เมื่ออัปโหลดรูปแล้วระบบจะขึ้นไอคอนสีเหลืองคำว่ากรอกคะแนน อัพรูปภาพครบระบบก็จะมีติ๊กสีเขียวบอกด้วยว่าเราอัพรูปอะไรไปแล้วบ้าง อย่าลืมกรอกคะแนนให้ตรงตามชื่อผู้สมัครด้วย ยิ่งมีคนกรอกเยอะก็จะยิ่งช่วยยืนยันความถูกต้องของข้อมูล กรอกคะแนนของสสแบบแบ่งเขตเสร็จแล้วก็มากรอกแบบบัญชีรายชื่อกันต่อ เรียบร้อยทั้งหมดแล้วก็กดส่งคะแนนได้เลย ถ้าใกล้ๆกันมีหลายหน่วยก็สามารถรายงานมาเพิ่มเติมได้เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องรายงานแค่หน่วยเดียว แต่แนะนำให้ถ่ายภาพให้ครบก่อนแล้วค่อยมาอัปโหลดทีเดียวก็ได้ สู้ๆนะทุกคนเพื่อคะแนนเสียงของเราแล้วมาเจอกันที่เว็บไซต์ โหวตหกสอง ดอท คอม.